โอ๊ตลองดูใบหน้าหลวงปู่ ใบหน้าหลวงปู่เนี่ย แล้วก็มีเกศยาวไปถึงซุ้มด้านบนน่ะ
ครับ
จะมีความคล้ายๆกับ ตัวการ์ตูนที่ชื่อว่าอุลตร้าแมน อันนี้ไม่ได้ล้อเลียนหลวงปู่นะแต่ว่า
ครับ
พูดให้โอ๊ตจำง่ายขึ้น
ครับ
สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตรอดพิทักษ์ครับ
ครับสวัสดีโอ๊ต
สวัสดีครับอาน้อง
วันนี้เราก็มีพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าขนาดเล็กก็จริงแต่ว่าได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะขยับไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับเขาเรียกว่าเป็นคะแนนยันตื้น
อืมครับ
พระคะแนนจริงๆจะมีสอง สองพิมพ์มียันลึกกับยันตื้นแต่วันนี้นำเสนอในเรื่องของคะแนนยันตื้นก่อน
อืมครับ ครับ
นะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับจำนวนการสร้างก็ประมาณ
ครับ
สามหมื่น องค์บวกลบนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยมีมาให้ชมทั้งหมดสามองค์
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราหยิบดูกันคนละองค์ อ่า สร้างด้วยเนื้อเกสรเพียงเนื้อเดียว
อืมครับ
นะแล้วก็จะมีพิมพ์กรรมการกรรมพิมพ์กรรมการจะมีทองเป็นแผ่นเลยนะ
ครับ
ติดอยู่ตรงแถวแถวบริเวณหน้าอก
ครับ
ซึ่งหายากมากสร้างแค่หลักสิบองค์เท่านั้นเอง
อืม
นะแต่อันนี้เนี่ยเป็น พิมพ์ของเขาเรียกประชาชน <laughs> มีสามหมื่นองค์พิมพ์ประชาชนนะไม่ใช่พิมพ์กรรมการนะเป็นเนื้อเกสรนะครับจะสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นองค์พระพุทธรูปนั่งนั่งขัดสมาธินะฮะนั่งขัดสมาธิประทับอยู่ตรงกลางนะฐานมีทั้งหมดสามชั้นนะแล้วก็ มีเป็นเส้นครอบแก้วนะครับโอ๊ตโอ๊ตสังเกตดูนะหัวไหล่ซ้ายและขวาเนี่ยตรงกันเลยแล้วก็แขนเนี่ยเหมือนกับจะโยไปทางขวามือเราน้อยนิดนึง
ครับ
ใช่ไหมเห็นไหมแขนเหมือนโยไปทางขวามือเรานิดนึงนะแล้วก็ตัวตรงหน้าอกเนี่ยจะเป็นอกนูนขึ้นมาเลย
ครับ
เห็นปะ
เห็นครับ
อ่าลองดูตรงนี้ แล้วก็มือ ที่บรรจบที่บรรจบมันที่บรรจบกันเนี่ยจะมีความโยไปทางขวาเล็กๆเล็กน้อยแล้วก็ด้านหลังขององค์พระประธานเนี่ยจะมีเป็นใบโพธิ์ข้างละห้า ห้าจุดหรือห้าใบนะครับด้านหลังจะเป็น ยันตรีนิสิงเห แล้วในพระที่มีความสวยเนี่ย จะเห็นหลังยันเนี่ยชัดเจนเลยนะครับแต่ในองค์ที่กดพิมพ์ไม่ ไม่ชัดเนี่ย ยันข้างหลังก็จะตื้นๆเบลอๆเป็นที่มาของคำว่า
ยันตื้น
ยันตื้นใช่แล้วก็จะปรากฏเห็นว่าด้านหลังก็ยังมีขี้ปิ้น
ครับ
เอ่อเสน่ห์ของพระหลวงปู่โต๊ะคือขี้ปิ้นด้านหลังนี่แหละ ซึ่งของแท้เนี่ยจะปิ้นแบบธรรมชาติ
อืม ครับ
ดูความเป็นธรรมชาติคือปิ้นจะบาง
ยิ่งมีปิ้นยิ่งดีใช่ไหมครับ
ๆยิ่งมีปิ้นยิ่งดีและต้องปิ้นบางๆ
ครับ
ถ้าปิ้นหนา โอกาสเก๊สูงมากนะสิ่งที่อยากให้โอ๊ตได้ลองดูก็คือเนื้อหามวลสารเนี่ยของเนื้อเกสรเนื้อหามวลสารของเนื้อเกสรเนี่ยจะมีความ หนึบนุ่มไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ส่องลงไปแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางทีก็จะมีเป็นเม็ดเม็ด
สีดำดำ
เป็นสีดำๆบ้างสีออก เหลืองๆบ้างสีออกน้ำตาลน้ำตาลบ้างพวกนี้มาจากเกสรดอกไม้ที่ใช้ที่พวกเราใช้ในการไหว้พระ
อืมครับ
อ่าเช่นอ่าดอกดาวเรือง
ครับ
ดอกมะลิ เนี่ยนี่คือส่วนผสมของเนื้อเกสร
ครับ
อ่า แล้วก็ตรงด้านหน้าก็จะมีคราบเหลืองๆบ้างส้มๆบ้างเห็นไหม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วที่อยู่ในองค์พระแล้วลอยขึ้นมานะบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีถ้ายิ่งมีน้ำมันตังอิ้วออกเหลืองๆส้มๆเยอะนะยิ่งแพงใช่ยิ่งแพงอ่ะ
ยิ่งดีอืมครับ แล้วอาหน่องครับน้ำมันตังอิ๋วนี่คือน้ำมันอะไรครับ
น้ำมันตังอิ้วก็คือเป็นน้ำมันที่เขาใช้ในการสร้างพระเพราะว่าพระเนี่ยก่อนที่จะเป็นองค์องค์เนี่ยเขาต้องเอามวลสารหลายๆอันเนี่ยมารวมกันเช่นอย่างที่อาบอกว่ามีเกสรดอกไม้
ครับ ครับ
บางสำนักอาจจะมีกล้วยตาก
ครับ
บางสำนักอาจจะมีมวลสารที่ ผงพุทธคุณ
ครับ
และเอามวลสารพวกนี้ที่เป็นผงๆเนี่ยมารวมกันเนี่ยน้ำมันตังอิ้วจะเป็นตัวช่วยประสาน
อืม
สำหรับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็ใช้น้ำมันตังอิ้วมาเป็นตัวช่วยประสานให้
ครับ
เนื้อผงต่างๆเนี่ยมารวมเป็นก้อนและสามารถที่จะปั้นแล้วก็กดพิมพ์ได้
ครับ ครับ น้าหน่องครับแล้วองค์นี้ที่มีที่เป็นสีขาวเนี่ยเป็นคราบแป้งรองพิมพ์ไหมครับ
อ๋อองค์ในองค์ในองค์นั้นเหรอเอาใหม่อ๋อองค์นั้นเหรอองค์นี้เรียกว่าเป็นคราบน้ำมนต์
อ๋อ
อืม
แล้วน้ำมนต์กับแป้งนี่แยกกันยังไงครับ
ก็ โอ๊ตลองส่องดู คราบน้ำมนต์เนี่ย มันจะมีเม็ดกลมๆเม็ดขุยๆ ขาวๆเนี่ยลอยอยู่บน
อืม
บนพระมาจากตุ่มน้ำมนต์ของหลวงปู่ ที่หลวงปู่ ได้ใส่ เขาเรียกว่ามวลสารอะไรบางอย่างลงไปในตุ่มน้ำมนต์แล้วก็เอาพระเนี่ยไปแช่ แล้วน้ำมนต์ในตุ่มเนี่ย ก็จะทำปฏิกิริยากับเนื้อพระยิ่งแช่นานพระก็จะขาวทั่วองค์
ครับ
แล้วก็จะมีเม็ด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 กลมๆเนี่ยเกาะอยู่ตามพระเยอะแยะมากมากมายเลย เห็นปะเนี่ยเนี่ยแล้วเองแล้วเองเห็นไหมเนี่ยเป็นเม็ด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 
เห็น
นี่แหละนี่แหละคือคราบน้ำมนต์แต่แป้งนะถ้าคราบแป้งมันไม่ใช่เป็นเม็ดอะลองดูคราบแป้งไม่มีเป็นเม็ดเป็นฝุ่นเกาะแต่คราบน้ำมนต์จะมีเม็ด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 ส่องไปจะเห็นเนี่ยเป็นเม็ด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 
แป้งมันจะดูแบบเนียนๆไปเลย
ใช่แป้งมันจะดูเนียนๆถูกต้อง
อ่ะนี่ไปดูองค์นี้ซะแล้ว
เอาใหม่อ่ะเอาใหม่ อันนี้ให้ดูให้ดูเฉยอ่ะ อย่างเงี้ยอย่างเอ่อองค์แช่น้ำมนต์อย่างที่โอ๊ตดูอยู่นะ ถือว่าแช่สวยมาก
เพราะว่าแช่ทั้งองค์
แช่ทั้งองค์แช่นาน
ครับและอย่างจุดจ่ายตังของ รุ่นนี้ครับดูตรงไหนครับ
สำหรับจุดใจตังของสมเด็จคะแนนยันตื้นนะสำหรับอาที่อาดูนะโอ๊ตลองดูใบหน้าหลวงปู่ใบหน้าหลวงปู่เนี่ย แล้วก็มีเกศยาวไปถึงซุ้มด้านบนน่ะ
ครับ
จะมีความคล้ายๆกับ ตัวการ์ตูนที่ชื่อว่าอุลตร้าแมน อันนี้ไม่ได้ล้อเลียนหลวงปู่นะแต่ว่า
ครับ
พูดให้โอ๊ตจำง่ายขึ้น
ครับ
อ่าโอ๊ตเคยดูอุลตร้าแมนไหม
เคยดูครับ
อ่ะมันจะเอ่อเขาเรียกว่าหน้ากลมๆแล้วหัวจะแหลมๆนะ
ครับ
อ่าอันนี้ไม่ได้ล้อเลียนพระนะแต่ว่าทำให้โอ๊ตเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้น
ครับ
น่าจะเหมือนอุลตร้าแมนแล้วก็จำพิมพ์ทรงของพระโดยเฉพาะเนื้อรุ่นนี้มีเก๊แต่ว่าเนื้อไม่ได้
ครับ
เนื้อจะไม่ได้เป็นอย่างนี้อยากให้โอ๊ตได้จำเนื้อพระให้ดีๆของเก๊เนื้อไม่ใช่แบบนี้ จะไม่มีความนุ่ม แบบนี้ เนื้อพระจะออกกระด้างถ้าเป็นของเก๊ นะแล้วก็ด้านหน้า มีคลิปปิ้นปิ้นหน้ามีไหม
มีครับ
เออเนี่ยแหละเสน่ห์ของคะแนนยันตื้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีทั้งปิ้นหน้าแล้วก็ปิ้นหลังเนื่องจากว่าพระเนี่ยมีความบางนะแล้วก็พลิกหลังมาเนี่ยก็จะเห็นขี้ปิ้นด้านหลัง ที่เป็นธรรมชาติ เขาเรียกว่าปิ้นและพับถ้าปิ้นเนี่ยปิ้นเยอะแล้วแล้วพับลงไปเนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลย เพราะมีเพราะมีความบางแล้วก็พับลงไป จำขี้ปิ้นให้แม่นจำเนื้อมวลสารให้แม่น มีเม็ดดำมีเม็ดแดงมีเม็ดขาวและบางองค์มีคราบตังอิ้วนิดๆเนื้อพระไม่แข็งกระด้างมีความหนึกนุ่ม ใบหน้าเหมือนอุลตร้าแมน เออองค์นั้นก็มีปิ้นหน้านี้ก็มีปิ้นหน้า เนี่ยปิ้นหน้าปิ้นหลังเนี่ย ปิ้นหลังมันต้องพับปิ้นปุ๊บแล้วพับเลยเห็นปะ
อืมแบบนี้เนี่ยอย่าพับมันโค้งเข้าไป
เออถูกถูกเนี่ยแหละ
แปลว่าถ้าปิ้นก็คือที่ปิ้นต้องโค้งเข้าหาตัวองค์พระใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าตอนที่เขากดพิมพ์ใหม่ๆอ่ะพระยังไม่เซ็ตตัว เนื้อก็ยังมีความ อ่อนนุ่มอยู่ เวลาปิ้น ปิ้นยิ่งปิ้นเยอะปุ๊บต้องมีความโค้งและส่วนใหญ่ก็จะโค้งเข้าหาตัวจะไม่เกิดการหักก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของพระหลวงปู่โต๊ะอีกรุ่นหนึ่ง
จบไหม
จบ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับใครที่มีสมเด็จคะแนนยันตื้นนะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับติดต่อมาได้ผ่านทาง คลิปนี้นะครับแล้วก็ ใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของพระหลวงปู่โต๊ะแล้วก็พระรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ของผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทางด้านขวามือและเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางรายการเซียนพระหน้าตาดี และพบกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ